ซึ่งเราสามารถปิดของคนอื่นได้เช่นกันนะครับสมมุติผมจะปิดของคนที่ชื่อกันเนอร์อันนี้กดปิดปุ๊บก็ปิดไป ปิดของผมที่อ่านปุ๊บปุ๊บอ่าหมดแล้วประมาณนี้ สวัสดีครับอยู่กับร้าน
ประมาณนี้
STRIKER SHOP นะผมวันนี้จะมารีวิวสคริปต์ใหม่นะครับเป็นสคริปต์เคอร์ฟิวนะครับผมซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งอาชีพต่างๆเลยนะครับที่ไม่ใช่แค่ตำรวจนะครับซึ่งเราสามารถกำหนดได้ที่หน้า config ก็เราจะมีเมนูจัดการเคอร์ฟิวได้ทุกอันเลยนะครับผมเดี๋ยวเราเปิดเมนูขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมซึ่งเราสามารถเอาไปใช้ใน เอฟ หก ของหน่วยงานต่างๆได้นะครับผมมี Export ให้นำไปใช้นะครับถ้าเราทดลองเปิดเคอร์ฟิวเรากดปุ๊บใส่สถานที่นะผมสมมติถนน ปุ๊บอ่ะก็จะมีวงสีเขียวขึ้นมาแบบนี้แล้วก็มีประกาศที่อยู่ซ้ายบนนะครับเราสามารถแก้ไขข้อความได้แก้ไขสีแก้ไขได้ทุกอย่างเลยนะครับผมแล้วก็วงสีวงขนาดวงสามารถปรับได้นะครับ อันนี้เป็นวงสีเขียวนะผม ซึ่ง ถ้าเราเปิดอีกรอบหนึ่งก็จะเจอชื่อสถานที่นะครับผมแล้วก็ชื่อของคนที่เปิดนะครับผมก็คือชื่อผมอันนี้เนาะแล้วก็เราสามารถปรับระดับได้ สองระดับนะผมก็คือตอนนี้เป็นระดับศูนย์ระดับเริ่มต้นนะครับถ้าเราปรับระดับหนึ่งปุ๊บอ่ะก็จะมีประกาศปรับระดับเคอร์ฟิวระดับหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนวงจะเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองนะครับผมวงจะเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับซึ่งเราสามารถ custom สีได้ทุก ทุกขนาดเลยนะครับผมผมเอาไว้หน้า config ให้ปรับได้เนาะแล้วก็ปรับระดับสองก็จะเป็นวงสีแดงแบบนี้นะฮะ ก็จะมีประกาศด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าเราอยู่ในวงเคอร์ฟิวเราอยากให้เกิดอะไรขึ้นเราก็สามารถเขียนเพิ่มได้ที่หน้า config นะครับผมก็สามารถทำได้เช่นกันนะอาจจะเป็นแบบถ้าระดับสองแล้วต้องลงรถอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นก็ทำได้นะครับผมแล้วก็ปิดเคอร์ฟิวปุ๊บใกล้ปิดแบบนี้นะครับประกาศยกเลิกเคอร์ฟิวถนนเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับผมซึ่งเราสามารถเปิดได้หลายอันนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้อีกตัวนึงลองเปิดดูนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดก่อนอันหนึ่ง test หนึ่ง ปุ๊บอ่าวงแรกนะครับผมอ่ะโอเคครับตอนนี้ผมวงผมคือวงซ้ายมือนะผมวงของอีกตัวหนึ่งคือวงขวามือนะครับผมซึ่งตอนนี้เป็นสีเขียวทั้งคู่นะฮะผมเปิดขึ้นมาอันนี้คือวงผมนะครับเป็นชื่อผมอีกวงอีกวงหนึ่งเป็นชื่อของอีกคนหนึ่งนะครับผมซึ่งเราสามารถปรับระดับได้นะครับอย่างเช่นวงแรกปรับเป็นสีเหลืองอ่ะระดับหนึ่งนะครับก็ปรับได้วงที่สองปรับเป็นสีเหลืองเหมือนกันอ่ะปรับได้วงที่สองปรับเป็นสีแดงอ่ะปรับได้วงที่หนึ่งปรับเป็นสีแดงอ่ะกลับเป็นสีเหลืองใหม่แบบนี้นะครับเราสามารถปรับได้ทุกเคอร์ฟิวเลยนะครับผมอย่างเช่นผมจะเปิดบนอากาศอย่างนี้อันหนึ่งนะผมเป็น test สามปุ๊บ อ่ะเป็นวงสีเขียวนะครับ test สามเป็นสีแดงโอเคแบบนี้นะฮะเราก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผมซึ่งจะมีหมวดหมู่บอกนะครับถ้าสมมติในนี้มันมีเยอะนะครับผมมีหลายที่เนาะเราสามารถแบ่งเป็นอันนี้เป็นรวมอันนี้เป็นของฉันอ่ะก็จะเจอผมเปิดสองอันนะของอีกคนหนึ่งคืออันเดียวแบบนี้นะฮะ แบบนี้ประมาณนี้นะครับซึ่งเราสามารถปิดของคนอื่นได้เช่นกันนะครับสมมติผมจะปิดของคนที่ชื่อกันเนอร์อันนี้กดปิดปุ๊บก็ปิดไปปิดของผมทีละอันปุ๊บปุ๊บอ่าหมดแล้วประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผม สนใจสั่งซื้อสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอนี้หรือคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับขอบคุณครับ